ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมหมากบัวเนาะ หมากบัวสีเขียวครับ หมากบัว แต่ว่าดอกบัวยังทันได้แล้วนะครับ ดอกบัวทันได้แล้วก็สิเฮ็ดไปเรื่อย ชั้นสองเนาะครับ ชั้นสอง ชั้นที่สามก็มีอีกทางในเนาะ เคียมหมากเนาะ อันนี้คือชั้นแรกครับ นี่ชั้นแรก ปั้น ขณะนี้ก็ปั้นอยู่วัดสามัคคีธรรมดงสมบูรณ์เนาะครับ ปั้นพระปางสะดุ้งมารครับ พาท่านผู้ชมไปชมไกลๆ เนาะ ครับ ถ้าหากสนใจก็ติดต่อได้ครับเด้อ เบอร์โทรก็ 0627269206 นะครับ นี่หมากบัวนะครับ หมากบัว
ยากคนแล้ว
<laughs>
ข้อยซื้อ 7887
7887 ติ
ยังข้อยซื้อ ยังข้อยซื้อ
หลวงปู่เพิ่นมัก 7887 เนาะครับ หลวงปู่เพิ่น ในความฝันบ่ครับ คือจั่งใด
ซื้อเลขรถเจ้าของนั่นล่ะ
อ๋อ
8785 นี่ล่ะ
ซื้อเลขรถเจ้าของ ครับ 8785 7887 เพิ่นว่าเนาะ ครับ มาลุ้นนำกันครับ หกโค้งสุดท้ายเนาะครับ โค้งสุดท้ายแล้ว
เคยถืกสามตัวอยู่เทื่อหนึ่งอยู่
โอ้ เคยถืก
ร้อยคูณร้อยนี่ล่ะ
โอ้ ร้อยคูณร้อยเคยถืกอยู่รถเหรอติครับ ครับ
เป็นปีใหม่นี่ล่ะ
ท่วมปีใหม่จังหวะ ปีใหม่ก็สิบ่รอบเก่าอยู่บ่เนาะครับเนาะ 7887 ติครับ ครับ ท่านผู้ชม 185 ก็มีเนาะครับ 185 185 7887 เนาะครับเนาะ หลวงปู่หลวงตาเพิ่นซื้อนำรถ รถปีกาย ปีกายแล้วมันก็ออกเนาะ ปีใหม่ ปีกายนี่ออก ไปเที่ยวขวบปีเพิ่นได้ซื้อนำอีกเนาะ รอบปี 7885 185 เพิ่นว่าเนาะ 185 7887 เนาะ เพิ่นเคยได้นำรถเพิ่น รอบปีมาเพิ่นก็ได้ซื้ออีกเนาะ ครับ ท่านผู้ชมถ้าหากสนใจถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะ บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป ขณะนี้ก็ปั้นอยู่ นี่ละ วัดสามัคคีธรรมดงสมบูรณ์ ตำบลดงสมบูรณ์เนาะครับ ถ้าหากสนใจก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรก็ 06272 เนาะครับ 69206 ครับ เพิ่นสินั่งหมากบัวเนาะครับ
หมากบัว
ตายาได้ตัวใดน้อเลข
75ไปละ
โอ้75คือกัน
โอโล
โอ้75แต่ว่าหลวงปู่เพิ่นได้8 87 78เนาะ อันนี้ 75
75 95 79ฟันให้ละเอียด
<laughs> ครับ
เดินหาอย่างเดียว วิ่งไปเลยหาบน
ครับ ฟังเด้อครับเด้อ เพราะว่า
ก็ต้อง ไปดีเลยมักเลขวิ่งวิ่งหาวิ่งเจ็ดเลย
ครับ
บนล่าง
คือหลวงตาเพิ่นบอกเนาะถ้าหากมัก
โอ้เขียวไหลดีเลยสุด
จังเอาสีทองมาใส่อีก ครับถ้าหากท่านผู้ชมถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะบ่ได้พลาดในคลิปต่อไป ส่องสังวาลงานปั้น
ใครไม่มีห้าไม่ได้กินเงิน โอ้ถ้าได้เห็นครับ
ครับถ้าหากสนใจเนาะครับเนาะอยากได้ไปปั้นใส่ตามวัดก็มาติดต่อได้ครับ ปั้นได้ทุกปางเนาะอันนี้ปางสะดุ้งม่าน ครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไป แอดก็ติได้สรรหาตัวเด็ดๆมาฝากคือเก่าเนาะคือหลวงปู่หลวงตาเพิ่นบอกบังหันเนาะ ท่านผู้ชมก็เขียนไว้เด้อตัวเพิ่นบอกบังหันเนาะ เขียนไว้ไปลุ้นน้ำกันวันที่30ธันวาคมก็สิฮอดแล้ว ของสุดท้ายเนาะครับเนาะ ครับช่วงนี้พาท่านผู้ชมส้มปูเนาะ ปูองค์ขาวงามครับ ปูองค์ขาวงาม ถ้าสีดอกหมากบัวดอกบัวเขาแล้วก็สิงามเนาะ แต่ดอกบัวยังทันได้แล้วครับดอกบัวยัง ที่เก็บไปเรื่อยเนาะยังอีก เป็นสองสั้นสั้นแรกอยู่ทั้งนอกแล้วเนาะ สั้นแรกอยู่ทั้งนอกแล้ว
ว่าเหมือนกันนะ <coughs> แห้งแล้วกันทีเดียวกัน
นี่เนาะครับ เพิ่นนั่งหมากบัว หมากบัวกับท่านในท่าสีดำเนาะครับปลายที่มีสีดำอีกจักหน่อยครับ ปลายที่มีสีดำนิดหน่อย สีดำสีดอกบัวเนาะครับก็ที่เป็นสีชมพูตัดกันก็ที่งามครับ ถ้าหากแล้วเนาะ ถ้าหากแล้วก็ที่งาม ช่วงนี้ก็ยังท่านได้ เสร็จสิ้นสมบูรณ์บันไดเนาะดอกบัวเนาะ แต่ว่าองค์พระแล้วครับองค์พระแล้วแล้วทาสีแล้วเรียบร้อยเนาะ องค์พระทาสีขาว หน้าคายครึ่งปูพรมภูมิปโลเนาะครับอยู่อำเภอสหัสขันธ์ หน้าเพิ่นยิ้มพระโอษฐ์เพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ เดี๋ยวเบิ่งพระโอษฐ์เพิ่น ส้มไปเรื่อยนะครับ หากสนใจก็ติดต่อนะครับเนาะ เข้าคิวไว้นำกัน ครับอย่าลืมนะครับเด้อ7887กับ157 5158นาะครับเนาะ
157นะ
157
ตันขาดรถ
157ซั่นเนาะหลวงตาว่าเนาะ157กับ78 87อยู่เลขท้ายรถหลวงปู่ทางพุ่นเนาะเพิ่นก็คือเพิ่นเข้าอยู่ สุดก่อนนี่ท่วมปีใหม่พอดีเนาะ ปีนี้ก็ท่วมปีใหม่อีกเพิ่นเลยว่าสิซื้อตัวเก่าอยู่นำรถเพิ่นล่ะเนาะ ท่านผู้ชมมาลุ้นนำกันเนาะ ขอให้โชคๆกันหมานเด้อครับเด้อผู้เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ